โอเคครับวันนี้เราจะมาทำตามสัญญานะครับ นี่แจกแมว popcat โอเคครับ นี่ คนที่พิมพ์ชื่อมานะครับ นี่ ส่วนคนที่ไม่ได้พิมพ์ชื่อนะครับ ก็ หมดสิทธิ์แค่นั้นแหละ นี่ เอาชื่อลงมาใส่ละ หมุนเลย ครั้งเดียวขอครั้งเดียว นี่ ชื่ออะไรเนี่ย จิมมี่ จิม นี่นะ ผมจะลองไป search ก่อน มีตัวตนบอ นี่ไง โอเคครับ คนนี้ ไปผมจะไปส่ง mailbox ผมส่ง mailbox นะ นี่ แล้วก็ popcat นี่นะ ทุกคน popcat แล้วก็ เขียนว่าอะไรดี นี่ ปลา popcat อย่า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  อย่า นี่ เอาไหม ผมพิมพ์นี่ไป นี่นะ ผมส่งแล้วนะ ปิ้ง โอเคครับ ถ้าอยากให้แจกตัวไหนก็ ลองมา ไม่ใช่ตัวยักษ์นะ ตัวยักษ์ไม่แจกเนี่ย cosmic ก็ได้ เนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็อนิเมะ โอเคครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ ไปละ